Okay. Yeah.
วิวัฒนาการของบ้านโนนวัดเชื่อมโยงกับพิมายต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน ปีจนถึงปัจจุบัน มนุษย์โบราณที่นี่เป็นบรรพบุรุษของคนในปัจจุบัน พื้นที่พิมายโนนสูง แอ่งโคราช ที่นี่เป็นถิ่นกำเนิดบรรพบุรุษของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระ วงเล็บ ผู้สร้างพิมายพนมรุ้ง พระบรมวิษณุโลกหรือนครวัด ศาสตราจารย์ชาวไฮแอม ศาสตราจารย์ด้านโบราณคดี สรุปว่าที่นี่คือ The Origins of Angkor เราก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากไหน บ้านโนนวัดเป็นบรรพบุรุษของคนในแถบนี้ น่าจะเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมในแถบนี้ด้วยซ้ำไป อารยธรรมนครวัดก็น่าจะได้มาจากคนกลุ่มนี้ วงเล็บ แหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัด คือแหล่งโบราณคดีที่มีหลุมขุดค้นที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่นี่กว่า สองร้อย ชั่วอายุคน ไม่เคยขาดตอนด้วย ที่น่าทึ่งก็คือพบหลักฐานว่า มนุษย์ยุคหินเก่าและหินใหม่อยู่ร่วมกันด้วยครับ ชมสารคดีได้นะครับ รากสุวรรณภูมิ วิวัฒนาการมนุษย์แห่งลุ่มแม่น้ำมูล The Human Evolution of Moon River Basin ซึ่ง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดยังไม่กดติดตามนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมนะฮะคลิปนี้นะครับจะมานำท่านไปดูข้อมูลเหล่านี้นะครับว่าพื้นที่โคราชแล้วก็พิมายอยู่ในนั้นด้วยนะฮะมีการเชื่อมโยงหลักฐานที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านโนนสูงที่มีการค้นพบนะครับแหล่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ในแถบนี้นะครับอยู่ที่บ้านโนนวัด คือแหล่งโบราณที่มีหลุมขุดค้นพบทางโบราณคดีที่ใหญ่ที่สุดและก็มีความต่อเนื่องทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้นับตั้งแต่ยุคหินใหม่สำริดเหล็กเรื่อยมาจนถึงยุคปัจจุบันกว่าสองร้อยชั่วอายุคนตัวแหล่งขุดค้นตั้งแต่อยู่ในเขตตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาภายในได้มีการขุดค้นพบหลุมศพกระดูกมนุษย์แล้วก็เครื่องประดับและก็ไหโบราณลวดลายงดงามซึ่งมีอายุร่วมสมัยกับแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานีคือประมาณ สี่พันห้าร้อย ปี ในแถบนี้นะครับในอาเซียนเอเชียเนี่ยนะฮะนี่คือที่ค้นพบ ที่มีหลักฐานชัดเจน จากการค้นพบที่อื่นไม่มีนะฮะ หรือคนไม่พบ ดังนั้นที่โคราชเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับเพราะว่านี่คือเชื่อมโยงมามีก่อนยุคฟูนัน มีก่อนยุคฟูนัน เพราะว่าข้อมูลที่ปรากฏอยู่แถบนี้ เป็นชุมชนที่ใหญ่ที่สุดในแถบอาเซียนเนี่ย หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็คือฟูนัน นะครับที่ปรากฏอยู่ก่อน พอมาเชื่อมโยงกับข้อมูลที่บ้านโนนวัด ที่โคราชอีกแล้วครับก็แสดงว่านี่คือส่งมาจนถึงฟูนัน แล้วก็ส่งมาจนถึงเจนละ แล้วก็ส่งมาถึงอาณาจักรต่างๆอยู่ในแถบนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทวารวดีไม่ว่าจะเป็นละโวไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีอยุธยา ก็เกิดขึ้นแถบนี้หมดดังนั้นเราย้อนไปที่อาณาจักรฟูนัน ต่อมาก็มีการแตกเป็นเจนละบกเจนละน้ำอันนั้นเขาเรียกว่าขอมละแต่ก็เสื่อมสลายไปต่อมาพระเจ้าชัยวรมันที่สองก็ได้มารวบรวมใหม่ชุมชนที่เป็นเจนละบกเจนละน้ำยังอยู่ต่อ แต่ไร้อำนาจ จนมารวบรวมใหม่ต่อมาก็เรียกว่าอาณาจักร พระนคร และพระเจ้าชัยวรมันที่สองนี่แหละครับ เป็นผู้สร้างปราสาทหินพิมาย แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเก่าแก่กว่านครวัดบายนมหาศาลถ้าเขมรเขารู้นะครับว่า กษัตริย์ทั้งหมดโดยมากที่เกรียงไกรเนี่ย ของขอมเนี่ย เป็นคนจากพิมายทั้งหมด แค่นี้ก็จบแล้วครับ แค่นี้ก็จบแล้ว เขมรไปไม่เป็นเลยนะฮะ ดังนั้นพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ก็นับว่าเป็นกษัตริย์ ของอาณาจักรพระนครเลย หลังจากรวบรวมเจนละบกเจนละน้ำมาว่ากษัตริย์ทั้งหมดที่เรียกว่าเป็นขอมเนี่ยนะฮะหรือพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยนะฮะ นับถือฮินดู ดังนั้นสิ่งต่างๆก็จะมาจากอินเดียเป็นหลัก นะครับผมนะฮะ ต่อมาก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่สามก็คือเป็นบุตรของพระเจ้าชัยวรมันที่สอง อย่าลืมนะครับว่าพระเจ้าชัยวรมันที่สองเนี่ยเป็นผู้สร้าง ปราสาทหินพิมาย นะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนั้นการสร้างปราสาทหินต่างๆลงไปทางแถบอีสานนะครับทั้งหมดจนถึง เขาพระวิหารนะ ก็คือการสร้างเพื่อถวายพระพิษณุ เป็นความเชื่อทางศาสนา จะสร้างเมื่ออะไรครับเมื่อไม่สบายใจ เมื่อขอพร ต่างๆนะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้ ก็จะมีการสร้างถวาย ก็ประมาณเดียวกันนะครับจากนั้นต่อมาก็คือพระเจ้าอินทรวรมันที่หนึ่งต่อจากพระเจ้าชัยวรมันที่สามก็ต่อมาคือพระเจ้าชัยวรมันที่สี่จากนั้นมาก็คือพระเจ้าหันสาวรมันที่สองต่อมาคือพระเจ้าราเชนวรมันที่สองต่อมาก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ห้า ต่อมาก็คือพระเจ้าอุทัยทิพยวรมันที่หนึ่งต่อมาคือพระเจ้าชัยวีระวรมันต่อมาก็คือพระเจ้าสุริยาวรมันที่หนึ่งต่อมาก็คือพระเจ้า อุทัยทิพยวรมันที่สอง ต่อมาคือพระเจ้าหันษาวรมันที่สาม ต่อมาก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่หกก็คือพระองค์เนี่ยนะครับอยู่แถบพิมาย อันนี้คือมีข้อมูลชัดก่อนนี้ก็น่าจะใช่นะครับเพราะว่า พระเจ้าชัยวรมันที่สองเนี่ย เป็นผู้สร้าง ปราสาทหินพิมายดังนั้นโดยมาก ก็จะอยู่ในแถบไทย ในแถบโคราชเป็นหลัก ตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่สอง เพราะว่าเวลาเราไปดูรูปนะครับไม่ว่าจะเป็น อาณาจักรเจนละบกเจนละน้ำเดิมเนี่ยก็อยู่อยู่แถบนั้น เพราะว่าพระองค์ก็มาก่อตั้ง อาณาจักรพระนคร ดังนั้นพระองค์ทั้งหมดจะอยู่แถบนั้นทั้งหมดเลย นะครับ ดังนั้นเมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชัยวรมันที่หก พระองค์ก็ พระองค์ก็จะ เรียกเมืองนะครับพระองค์ก็จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเป็น มหิธรปุระ มหิธรปุระ หรือเมืองมหิธรปุระ นะครับอยู่แถบนั้น นะครับผมนะฮะต่อมาก็รุ่นลูกหลานท่านก็คือพระเจ้าธรณินทรวรมันที่หนึ่ง ต่อมาคือพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ลูกหลานนี่แหละครับเป็นคนมีดำริ จะสร้างเทวสถานใหม่ แสดงว่าพื้นที่ที่จะไปสร้างก็คือ แถบที่เป็นเขมรปัจจุบัน เข้าใจว่าการสร้างโดยมากก็คือ เพื่อจะขอพรขอนั่นขอนี่แสดงว่าที่นั่น เป็นสถานแสดงว่าที่นั่น มันไม่เจริญมันกันดาร เพราะความเจริญรุ่งเรืองอยู่แถบพิมาย อยู่แถบนี้ทั้งหมดนั้นพระองค์ก็มีดำริที่จะสร้างเทวสถานที่นั่น โดยนำแบบมาจากปราสาทหินพิมายเพราะว่าเป็นปราสาทที่อยู่ของราชกุลของพระองค์นะครับก็เลยนำไปสร้างนครวัด เห็นความเก่าแก่หรือยังครับ ความเก่าแก่อยู่ที่เขมรปัจจุบันเนี่ย เรียกว่าอายุน้อยมากครับอายุน้อยมากนะครับ ในตระกูลวรมัน แสดงว่าแถบนั้นอาจจะมีปัญหา ก็เลยไปสร้างเทวสถานที่นั่นเพื่อจะให้เกิดความรุ่งเรือง ซึ่งย้อนไปนะฮะในรัชกาลที่สี่ชื่อว่าพระเจ้ายโสธรวรมันที่หนึ่งนะครับ พระองค์เป็นคนมา พระองค์เนี่ยมาสร้างเมืองที่นั่น ที่เขมรอยู่ปัจจุบันนะฮะชื่อว่ายโสธรปุระ นะครับ ที่พิมายเรียกว่ามหิธรปุระ นะครับ ดังนั้นแสดงว่าที่นั่น มันไม่เจริญหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เลยต้องไปสร้างเทวสถานที่นั่น เพราะว่าความเจริญมันจะอยู่แถบไทยทั้งหมด นะครับผมนะฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้ครับก็พอสรุปได้ว่าที่ไปที่มาของชุมชน นะ ไม่ได้มาจากไหนครับ อย่างที่มีคลิปว่านะครับมีหลักฐานปรากฏนะครับมีการขุดพบแหล่งวัฒนธรรมที่ มีอายุกว่า สี่พันห้าร้อย ปีมันเชื่อมโยงมาจนถึง อาณาจักรต่างๆที่ปรากฏภายหลังฐานปรากฏก็คือฟูนัน แต่ที่ขุดพบที่บ้านโนนวัดเนี่ยมันเก่าแก่กว่านั้น เพราะว่าเรานึกไม่ได้ว่าก่อนฟูนันเนี่ย มีอะไรอยู่ก็ทราบแล้วครับว่าก็คือไม่มีการขาดสูญไม่มีการขาดหายเพียงแค่ว่ามันขาดหายไปของหลักฐาน ไม่มีการบันทึก โผล่มาก็เป็นฟูนันเลย นะฮะดังนั้นปรากฏมีคนอยู่แถบโคราชปัจจุบันเนี่ยมายาวนาน ดังนั้นฟูนันก็เป็น มาจากที่เดียวกัน พัฒนามาเป็นเจนละ เป็นทวารวดีเป็นนั่นเป็นนี่ก็คือต่อเนื่องกันมาตามเชื้อสาย มาเป็นอาณาจักรพระนคร จนมากลายเป็นละโวจนมากลายเป็นกรุงศรีอยุธยาในที่เดิมๆซ้ำๆแถบนั้นทั้งหมด นะครับแถบนั้นทั้งหมด นะฮะการสถาปนากรุงศรีอยุธยาก็คือสถาปนา ต่อเนื่องจากขอมละโว นะฮะ นี่แหละครับ ให้เห็นชัดว่า เชื้อสายมันต่อเนื่องกันมาจนถึงไทยปัจจุบันความเจริญรุ่งเรืองก็คืออยู่ในแถบไทยปัจจุบันมาตลอด จริงๆด้วยสติปัญญาความกล้าหาญ ทหารเก่งกล้าอยู่แถบพิมายทั้งหมดเลย ดังนั้นกษัตริย์โดยมากของขอมจะอยู่ในแถบพิมายทั้งหมดตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่สอง จนถึงพระเจ้าชัยวรมันที่หกก็จะมีพระเจ้ายโสวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ องค์ที่สี่ นะครับที่มาสร้างยโสธรปุระในแถบที่ เป็นนครธมปัจจุบันส่วนปราสาทนครวัดเนี่ย นะครับเพิ่งมาสร้างทีหลัง เรียกว่าเทียบกันไม่ได้เลยกับปราสาทหินพิมาย ดังนั้นกษัตริย์ของขอมสืบเนื่องกันมาจนสิ้นสุดที่พระเจ้าชัยวรมันที่เก้า อย่างที่ทราบก็คือก็คือโดนหัวหน้าทาส และก็คนป่า ลุกฮือเพราะว่าเครียดแค้นมาก กับกษัตริย์ขอม ที่ใช้พวกเขาอย่างกระทาส เหน็ดเหนื่อย รอเวลาสาง รอเวลาสางแค้นก็ทำสำเร็จ แต่การทำสำเร็จนั้น คนพวกนี้อ่อนแอไม่มีความรู้วิทยาการใดๆเพราะมาจากแรงงานทาสและคนป่าเมื่อรู้แบบนี้แล้วก็จงรู้เถอะว่า เขมรปัจจุบันไม่มีส่วนร่วมในนครวัดเลย ดังนั้นสิ่งที่ปรากฏในนครวัดมันไม่เกี่ยวกับเขมรปัจจุบันเลย ดังนั้นหน่อเนื้อของเขมรปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่มาจากขอม ปล้นสะดมขอม ครองขอมได้สิบสี่ปีก็ถูกกษัตริย์เชื้อสายขอม จากกรุงศรีมาปราบราบคาบ ดังนั้นการอ้างกำแพงวัดก็เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่เกี่ยวกระจ่างชัดเลยอย่างมันไม่เกี่ยวกับพวกเขา เพราะว่านครวัดสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยวรมัน กว่าจะถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เก้า มันห่างกันเหลือเกิน อย่ามาชุบมือเปิบ อย่ามาเปิบขอม เปิบนครวัด แล้วก็อ้างกำแพงนครวัด เพราะว่านครวัดตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความหลากหลายโดยมากก็จะมาจากอินเดีย เป็นหลัก ดังนั้นช่างต่างๆที่ทำนครวัด มันมีขึ้นก่อนที่พระบาทตะชอกพระแอมจะมายึดแล้ว ดังนั้นพระบาทตะชอกพระแอมคือโกรธแค้นกษัตริย์ขอมมาก แล้วก็ปกครองมาตลอดดังนั้นพวกนี้จึงไม่ใช่เจ้าของนครวัด จึงไม่ใช่เจ้าของภาพที่ปรากฏในกำแพงนครวัด แม้แต่น้อยเป็นประเทศราชมา ตั้งแต่สยาม แล้วก็เปลี่ยนมือมาเป็นฝรั่งเศสรวมๆกันก็คือหกร้อยห้าสิบปี รวมๆกันก็คือหกร้อยห้าสิบปี ดังนั้นชาตินี้จึงไม่มีวัฒนธรรม อาจจะเป็นวัฒนธรรมพื้นฐานแต่ว่าไม่มีวัฒนธรรมใหญ่ๆเพราะแบบนี้นี่แหละครับ ดังนั้นนี่คือเป็นการย้ำเตือนนะครับว่าชาตินี้ เขาไม่ใช่เจ้าของนครวัดเริ่มต้นมาจากพระบาทตะชอกพระแอม เพราะคนกลุ่มนี้ไม่รักขอมคนกลุ่มนี้ทำลายของและและจะมาอ้างสิ่งปลูกสร้างของขอมว่าเป็นของเขาได้ยังไง ถูกต้องไหมครับ ชัดเจนนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ